สวัสดีครับ วันนี้มา ทำงานที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ ไม่เคย ได้รับ ไหมทองที่ เจียระไน เป็นรูปแบบนี้มาก่อนเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ ทำงาน เป็นรูปน้ำเต้าแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมทำอะไรกับ ไหมทองที่แกะสลัก เป็นน้ำเต้าบ้างนะครับ แล้วก็ผมจะอธิบาย ความหมายสั้นๆให้ดูนะครับ
ผมทำชิ้นงานออกมา สามดีไซน์นะครับ ก็จะมีงานนี้ แล้วก็ ชิ้นที่เป็นลักษณะ ฉลุลายนะครับ แล้วก็ชิ้นที่เป็นลักษณะ ฉลุลายเหมือนกันแต่อยู่ด้านข้างนะครับ คราวนี้ เรามาดูความหมายกันก่อนว่า เอ๊ะน้ำเต้าเนี่ย ทำไมเขาจึงจะมีความเชื่อว่าน้ำเต้าเนี่ยเป็น เป็นสัญลักษณ์ของการดูดซับเงินทองไหลมาเทมานะครับ ในน้ำเต้า น้ำเต้าเนี่ยจะมี เชื่อถือกันว่า เรื่องแรกก็คือเรื่องสุขภาพนะครับ ทำให้เขาถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว เนื่องด้วย ในตำราแพทย์จีนเนี่ยนะครับ จะใช้ผลน้ำเต้าเนี่ย น้ำเต้าที่เป็นผลไม้แห้งเนี่ยนะครับ บรรจุยาสมุนไพร จึงมีความเชื่อว่าน้ำเต้าเนี่ยจะรักษาสุขภาพนะฮะ อีกประการหนึ่งซึ่ง ได้รับความเชื่อถือมากก็คือถ้าเราจะสังเกตลูกน้ำเต้านะฮะ จะมีลักษณะคล้ายเลขแปดเห็นไหมครับ ซึ่งเป็นเลขนำโชคหรือ infinity ก็คือจะมีความเชื่อกันว่าเป็นการกระตุ้นทรัพย์แล้วก็เปิดโชคลาภดึงดูดเงินทองให้ไหลมาเทมา นี่แหละครับ จึงเป็นที่มาของว่า น้ำเต้าเนี่ยก็มักจะนิยมนำมาเป็นเครื่องประดับ นำมาแขวนในรถเพื่อดึงดูดทรัพย์นำมาแขวนที่บ้าน เพื่อดึงดูดนำมาแขวนที่ร้านนี่ครับเพื่อดูดเงินดูดทองนะครับ อืมนี่ฮะความหมายของน้ำเต้า แล้วคราวนี้เรามาดูดีไซน์แต่ละชิ้นกันนะ
ตัวน้ำเต้าก็เป็นไหมทองนะครับ นำโชคด้านการเงินเป็นเลขแปดเห็นไหมครับ
ครับ แล้วผมก็จะใส่ พันตำลึงนะครับ ตัวน้ำเต้านี่เป็นไหมทอง ซึ่งมีความเชื่อกันว่านำโชคด้านการเงินนะครับแล้วผมจะใส่พันตำลึง ซึ่งก็คือดึงดูดทรัพย์ร้อยล้านนะตรงตรงขั้วนี่จะเป็นซิทรินเกี่ยวกับเรื่องการ เจรจานะครับ แบบที่สองอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะ ทำเป็นรัศมีนะครับ แล้วก็ฉลุลายพันตำลึงออกมาด้านข้าง แบบนี้ก็จะเก๋ๆหน่อยนะฮะเป็น ดูดทรัพย์ร้อยล้านเหมือนกัน ส่วนอีกแบบหนึ่งครับแบบนี้นะครับ เป็นน้ำเต้าไหมทองเหมือนกัน ผมทำขั้วเขาไว้นะครับแล้วก็ใส่ พลอยนพเก้าเข้าไปด้านบนตรงขั้วนะครับเพื่อ จะให้รับได้รับพรเก้าประการด้วยนอกจาก ดึงดูดทรัพย์ด้านการเงินแล้วนะครับนี่คือสามดีไซน์ของเรา วันนี้คงได้ประโยชน์กับงานชิ้นใหม่ที่ ผมเพิ่งเคยทำครั้งแรกนะครับ เนี่ยสามชิ้นแต่ว่า เขาก็มีรู้สึกว่าอย่างละชิ้นสองชิ้นนะครับ แต่ต้องยอมรับว่านี่คือครั้งแรกจริงๆนะฮะ นี่สามชิ้น แล้วก็ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ เงินทองไหลมาเทมานะครับลากันไปตรงนี้เนาะวันนี้เนาะ กราบขอบพระคุณใน กำลังใจทุกๆกำลังใจ จริงๆนะครับขอบพระคุณจากใจพวกเรา Maithong99 ลากันตรงนี้นะครับสวัสดีครับ